ปาด
โอ้ย หาดบ่
เอา
โอ้ย
ยังอีกดอกหนึ่ง หักกระเพาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้สาวภูไทมาตามหาสิ่งนี้นะคะ สาวภูไทไม่เคยเก็บจากเธอเลย
ครับ
ณ ป่านี้เดินทางมาประมาณจัก100กว่ากิโล
เออ
เพื่อตามหาเห็ดอันนี้นะคะ
ครับ
เห็นเพิ่นได้ดอกตรงๆงามแล้วอย่าเก็บ ขายาวเห็ดอันนี้
<laughs> เป็นสาวผู้ไทยเรียนเลาะแล้วครับวันนี้
สาวภูไทพาเลาะ
เออ มาตามหาเห็ดอันนี้ครับนี่ นี่ เห็ดปลวกแดงครับ
พี่
<laughs> เราก็เห็น3ดอกแรกครับ
งามขนาดเลย
เออ
ขายาวอยู่บ่
โอ้ อยู่นี่ครับ
เสมกัด
หักกระเพาะ
โอ้
ปาด เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับนี่
ขออนุญาตเฮาพื้นที่เด้อค่ะ
ครับที่มาตามหา แต่มันออกเฮิงแล้วล่ะ
แม่นออกได้หลายมื้อละ
ครับ
เพิ่งจะมา
เป็นอาทิตย์แล้วจะเผือ
โอ้โห
ครับ นี่ ลองมาตามหานะ ลองเบิ่ง
แม่น
นะครับ ครั้งแรกของชีวิตของเรา
ไปลุ้นนำสาวภูไทว่าสาวภูไทสิมานจักดอกนะคะวันนี้
<laughs> ไป นี่ครับ นี่เป็นเห็ดเขียวๆนะ เห็นแล้วบ่ เห็ดอะไร
ว่าเห็ดปวกอยู่แต่ว่าจักแม่นเห็ดปวกหยังสองดอก
นี่บ่ปวกขาวธรรมดาบ่ ปาดขายาวเลย
คุณนะ
ย่างไกลครับ แต่ไม่ค่อยหก
เป็นตะย่างเลาะไปเลาะมาอยู่วนไปวนมาแล้วก็ฮอนมองเก่า
มานะ <laughs> ป่าค่อนข้างโล่งดีอยู่
แม่น
โล่งทึบๆอยู่ <laughs> เออ
ลงทุบ
ต้นไม้หลายอยู่แต่มันหมันย่างง่ายอยู่เนาะ
เป็นแต่หอยเขาเจ้าเขี่ยนะคะ
ครับ นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ก็เป็นดอกเนาะ โอ้ ได้แต่ปวกขาวเนาะ
เป็นห้อยเพิ่นเอาแล้วเนาะ
แม่น
นี่ก็ดี
บ่นึกว่าเห็ดปวกไฟ
แม่
โอ้
โอ้
เอาบักคือได้แต่สีขาวบ่เฮ้ย
ครับ เอาสีขาวก็เอาแล้วดีกว่าบ่ได้ ให้มันหัวเด้อนะ พาด
อีกสองดอก ห้อยเพิ่นเอาแล้วนะ
พี่ เพิ่นห้อยเพิ่นเอาเบิ่ง ว่าเนาะ เฮารู้จัก
ดอกกระลุดไป
นี่เด้ นี่เด้ ดอกหนึ่ง เห็นแต่ดอกนะ
อุตส่าห์ขุดเอาเลิกบ่
พอแล้ว อีกดอกหนึ่ง ย่างกันไกลเติบครับพี่น้อง พอจะเจอ โอ้โห เห็ดรวมเนาะ สปี
เอาขวานมัน
อาจจะเป็นเห็ดไข่ครับ มันกินไข่ ไข่เขียวมั้ง
ไข่เขียว
นี่อีกดอกหนึ่งครับ อู้ งามแท้ อุ้ย พอแล้ว นี่ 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 โอ้ ดอกหนึ่งอยู่พู้น เห็นสี่ดอกครับอยู่นี่
ย่างจนพอ ไปตะเงือดหลาย
มีพุ่นอีกดอกหนึ่ง เบิด
เบิ่ง มันก็ไปห้องเพิ่นเดี๋ยวอยู่ฝั่งพุ้นเนาะเฮ้ย
แม่นบ่
โอ้ มันก็เลิกเขาเลย
ปาด
โอ้ หาดบ่
เสียงเลิกขนาด เอามาสองอันอยู่ครับ แนวงัด อันนี้
เทื่อแรกเลยได้ที่สาวผู้ไทยได้เก็บแบบ
สองอัน
อันนี้อีก
โอ้ นี่อันจุ่มนี่แหละครับ ทรงคือแบบว่า
ที่เจอเป็นของตัวเองก็เนาะ
ดอกใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ดี เอา
โอ้ย
นี่อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ทางหลัง
ค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงต่อไป โอเค อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋กินเนาะ ปิ้งบ่วะ ป่น
โอ้ย ตกเอ็ดเธอมันได้หลายเมนูเด้ ทั้งแกง ทั้งปิ้ง ทั้งป่น เอาทุกอย่างเลย
เอาลองมาอีกกัน ให้เห็น นี่ครับ พออีกใกล้ๆ กันนี่ละ
งอมาแต่ทางเลยเนาะเฮ้ย
หาใหม่นะมะเนาะ ฮึบ
โอ
โอ้้
ขาหาไหมอีหลี
สวยอยู่ หามาอีกก่อน เห็ดไข่เขียว หรือว่าเห็ดเขียวเนาะ
นี่ <laughs> แง่งอีหละ <laughs> โอ้ยนี่แม่นง่ายๆเด้เนาะมาหา
ยังหน่อยยังเห็นอยู่เลย โอ้เห็ดปวกแดง ดอกมันใหญ่นะ
โอ้ยนี่เด็ดดอกเนาะ
ฮะ เห็ดไข่เขียวบ่
เออเห็ดไข่เขียวแม่นเห็ดปวกแดงบ่
โอ้นึกว่าเห็ดปวกแดง
ว่าตอนเข้ามาไม่เห็นเห็ดเลยเนาะ เพิ่นถ้าได้พ้นดิน
บ่แม่นดอก เรายังบ่ได้ย่างมาหม้องนี้
แม่นบ่เฮ้ย
เออ เห็ดเขียวครับ บานแล้ว
เห็ดตาบธรรมดา อันนี้
แต่ขายาวขนาดละเบิ่งทรง โอ้โห
จ้ะนี่สูตรแท้
ออกมาจากป่าครับ มานั่งเศร้าก็เมื่อยก่อน นี่
คักจุกแหลก
เราตีนไปเลยเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าไปอีกก่อน สิเป็นจังไดเนาะ เออ นี่ก็ได้แกงหน่อยเลยครับ แต่ก็ได้อยู่เห็ดปวกแดงเนาะ ได้ดอกงามอยู่ 4 5 6 ดอกครับ
แม่
งามๆเลยเนาะ
ไม่มีเคยโดนจะเธอ
เขาตัดสินใจมาล่ะโพด แล้วเขาก็ มาเบิ่งนั่นแหละครับ ว่าป่ามันเป็นจังไดเนาะ
มาสำรวจป่า แต่สาวผู้ไทยไม่ได้บอกนะคะ ว่าสาวผู้ไทยมาไสก็คือเดาเอา เออ
หม้องใดก็ได้
แม่นค่ะ
เนาะ หลายๆช่องเพิ่นก็มาวางนี่ล่ะ
แม่นแต่ไม่ได้ถามเพิ่นนะคะมาเอง
เออ
สาวผู้ไทยก็มาเอง
เขาก็เลยมาเลาะเบิ่งครับ อยาก
มีรบกวนสองเอื้อสาวผู้ไทยก็ได้ มาเลาะเบิ่ง
เห็น อยากกินลองเบิ่งครับ เนาะ เฮาก็ได้
ไปเลาะเบิ่งป่าทางไหนอีก หาทางเธอหมาน กว่านี้
เออ
ไป
ไป ยกสองมานี่ พอแล้วครับดอกหนึ่ง
เอาตามเพิ่นคือเก่านะคะ เอาลำเก่าเขา โอ้ยคือสั้นแทนนี่
<laughs> เมื่อคืนหมอเห็นนะเนาะหาดอกเนาะ
แม่น
สองเห็ดครับนี่ มีเห็ดเผิ่งครับ โอ้ โอเค คนก็มาพอแล้ว
เราก็เห็นเป็นหมู่นะคะ
ตาม ห้าดอก
ห้าดอก
เนาะ
ฝนกา
มันตกแหงเด้อ
โอ้ อันนี้อันแมงกุดจี่เจาะ โอ้ นี่
อืม อืม อืม
ออกจากป่ากะทันหันนะคะ
ฮอดเฮือนแล้วครับ
ฝนตกแฮงๆ อยู่ในป่าไหม อันนี้นอนอยู่
ฮอดบ้าน 5 ทุ่มกว่า พี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาจนซอดแจ้งพุ้นล่ะ แต่มันหากฝนตกแฮงคัก
บ่ซอดแจ้ง
เอามื้อหน้าจั่งเอาใหม่ เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดไข่เขียว
เห็ดตะไคร้เขียว โอ้ เป็น
บานมันละเห็ดเฮานะมึงเนี่ย แป๊บเดียวได้นี่
ฝนตกบ่แฮงคักหนึ่ง
ตกห่ำเปะเมื่อสาวผู้ไทยจะเป็นเสื้อผ้ามา
ครับ ทางมาก็ตกมาสุดทาง แฮงหนึ่งเนาะ
เอ้า
เอาไว้รอบหน้าจั่งพ้อกันใหม่
แม่น
สำหรับป่านี่เนาะ
ไปอีกแน่นอนค่ะ
รอบหน้าบ่ไกลปานใดครับ
แม่น
ไปแป๊บหนึ่ง 100 กว่าโล
100 กว่าโล
ครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า
จ้ะ
ว่าสิไปหาเห็ดอยู่ไสเนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็ไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผู้ผาเด้